คนบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่แสวงหาสิ่งที่เรียกว่าเงินจริงไหมคะ การที่เราต่างทำงานงกๆเพื่อแสวงหาเงิน ก็เพื่อความรู้สึกว่าตัวเราและครอบครัว จะได้มีความมั่นคง แต่หลายครั้งมันก็อาจจะเป็นการแสวงหาที่เกินขอบเขต และแทนที่จะเป็นความสุข มันก็ทำให้ลดน้อยลงไป โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้มาดูวิธีการที่จะทำให้รวยความสุขใจ มั่งคั่ง มั่นคงแบบยั่งยืน 5 วิธีนะคะ วิธีแรก มองหาสิ่งที่เราจะทำมันได้ไปตลอดชีวิต เชื่อค่ะว่าคนเราแต่ละคนมีความถนัดและความชอบที่แตกต่างกันไป หากเราทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันฝืนใจตัวเอง และเกิดความอึดอัดคับข้องใจ ซึ่งทำแบบนี้จะไม่เป็นผลดีต่อชีวิตเรานะคะ ก็เปรียบเสมือนกับเอาปลาไปปีนต้นไม้ เอาลิงไปว่ายน้ำ ทำแบบนี้เชื่อไหมคะว่าทั้งปลาและลิงเขาก็ต่างไม่มีความสุข ดังนั้นการที่เราเป็นทุกข์เท่ากับชีวิตเราขาดทุนนะคะ ดังนั้นเราควรจะหาวิธีที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดความสุขใจด้วยนะคะ วิธีการที่2 ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และสร้างสรรค์ เพราะการตั้งเป้าหมายชีวิต เปรียบเหมือนเข็มทิศที่จะพาชีวิตเราไปยังจุดหมายปลายทางที่เราเนี่ยตั้งใจเอาไว้ แต่อย่าตั้งเป้าหมายให้เกินความพอดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเกิดผลไม่ดีต่อชีวิตเรา มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์เอาง่ายๆนะคะ ดังนั้นทางที่ดีควรตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และสร้างสรรค์จะดีกว่า วิธีการที่3 ทำงานวันต่อวันโดยไม่ต้องคิดอะไร นั่นหมายความว่า การที่เราทำงานแบบเร่งรัดให้ถึงเป้าหมายไวๆ เร็วๆ มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์นะคะ เพื่อการทำงานที่ดี เราควรวางแผนเพื่อปรับปรุงงานของเราให้ดีขึ้น พอเราได้วางแผนการที่เหมาะสมถูกต้องแล้ว เราก็ลงมือทำแบบวันต่อวัน ทำสะสมไปเรื่อยๆนะคะ พอสะสมมากเข้ามันก็จะทบต้น และนั่นจะทำให้กลายเป็นผลงานชิ้นใหญ่ไปได้โดยอัตโนมัตินะ วิธีการที่4 อย่าลืมวางแผนการเงินนะคะ ทางแก้ไขก็คือ เราควรที่จะมีการวางแผนการเงินตั้งแต่เริ่มต้นของการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น เราทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 เราก็ต้องรู้จักเก็บออมสัก 10 หรือ 20% ที่เหลือค่อยนำไปใช้จ่าย 1 ปี ถ้าเราเก็บ 1,000 1 ปีเนี่ยเราก็จะมีเงินเก็บปีละ 12,000 บาท ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆ 10 ปี เราก็มีเงินเก็บ เกือบแสนแน่นอน ฝึกทำจนเป็นนิสัยมีวินัย เราก็จะรู้จักการเก็บเงินได้โดยอัตโนมัติทำแบบนี้รับรองว่าไม่จนค่ะ และนอกจากนั้นก็จะทำให้ เงินของเรางอกเงยมากขึ้นต่อยอดความมั่งคั่งได้อีกนะคะ วิธีการสุดท้าย ปล่อยวางจากทุกสิ่ง หากเรายึดมั่นอะไรมากจนเกินไป สิ่งที่เรายึดมันไว้ มันจะแว้งกัดเราในที่สุด การยึดตัวเอง เวลาที่ใครมา ตำหนิเราด่าเรา เราก็รู้สึกเจ็บ แบบนี้มันเรียกว่ากัดกินใจของเราเอง ทางที่ดี ที่สุดก็คือปล่อยวางจากทุกสิ่ง ถ้าเรามองด้วยใจที่เป็นกลาง เราจะเห็นว่ารอบตัวเรามีความสุขเป็นไปแบบธรรมชาติ มีเหตุมีปัจจัย มีผลของการกระทำด้วยตัวของมันเอง หากเราอยากให้ผลที่เราทำ ดีเราก็ต้องทำดี เช่นรู้จักเก็บออมให้เป็นระเบียบวินัย เพราะถ้าเรามีการออมเงิน ในที่สุด ทำได้ดังนี้เราก็จะเกิดความสุขใจ ทำงานได้อย่างมีความสุข ได้เงินเป็นของแถม เก็บออมก็มีเงินเก็บ เราสามารถนำเงินไปต่อยอดให้งอกเงยได้ เห็นไหมคะว่า ตัวเราเนี่ยจะได้ทั้งความสุขใจ มั่งคั่ง มั่นคง แบบยั่งยืนได้ในที่สุดนะคะ วันนี้ครูเมญ่าก็นำวิธี 5 วิธีมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังนะคะ หากท่านผู้ฟังชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ครูเมญ่าด้วยนะคะ แล้วครูเมญ่าขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและมั่งคั่งนะคะ สวัสดีค่ะ